โอ้ นี่นะครับก็มาพบมาพ้อน้องก้านะครับ
อืม
มานำหา
ครับ
ยามใดก็บ่พ้อจักเที่ยพี่น้องน้องก้าเพิ่นก็ยากการยากงานเนาะ
งานเหรอ
โอ้เพิ่นจัดงานอิหยังคือเห็นมีโต๊ะมีเตียงอยู่หั่น
โอ้เป็นงานมันตาย
โอ
มันตาย้ เมื่อตบมันน่ะ
โอ้เพิ่นจัดงานศพของก็แล้ว
ครับ
โอ้เพิ่นจัดงานศพของก็แล้วน้องก้าก็ ซอยงานของก็แล้วนะครับก็เลย
งานแล้ว เรื่องงานแล้วโอ้เรื่องเรื่องเขาเว้นดี
อืม อา อา
งานอีก
โอ
เป็นเขาเว้นเนี่ย
้ อ๋ออา
งัว งัวอะ
อืม
วัน
ก็เลย ก็เลยเข้าเวรแล้วแต่ว่าหั้นบ่ทันได้ออกไปวัดจักเที่ยอยู่แม่นบ่น้องก้า
นั่งครับ
โอ้นี่นะครับหลวงพ่อหลวงตาอยู่วัดเพิ่นก็ถามหา น้องก้าบ่เห็นออกมาจักเที่ยเพิ่นว่าหญ้าอยู่วัดก็รกรกเด้ บ่มีผู้ใดไปกวาดใบไม้
<laughs>
น้องก้าบ่ออกไปจักเที่ย
นั่งไปเที่ยว
เออบ่ทันได้ไปนี่หลายเป็นเดือนแล้วว่าซั่นเถาะบ่ทันได้ไปนี่
ครับครับ
อ๋อนี่นะครับ
เออเป็นใช้งานอีก
เออสิได้ไปเสียหญ้าอีก เสียหญ้ายางบ่รึเสียหญ้าหยัง
นี่แล้ว มันพงครับ
อืม ยายให้ไปเสียหญ้าอยู่นา ก็เลยบ่ได้ออกไปวัด
อ่า ไปวัดทั้งแล้ว
อ๋อบ่ได้ไปวัดหลายมื้อแล้ว
นี่ฮ้อนนี่ฮ้อนมีหยังกัน
เออ อ๋อ
เลย
อา
เว้ย
อา
เลยไปวัดอี
เออ
แมวนั่นคำแห้งไป
เอ
<laughs> มันหนีกัน
อ เออ
นั่นคำ
เออย้านค่ำ
เงินเดือวัน
เออ โอ้
ไปผมไปเออ
เออ
นั่นคำไม่หนีกันด้วย
เออ
ที่วันอยู่ไป
อืม เป็นจั่งใดฝันดีอยู่เดะเนาะ
ครับวันนี้ครับ
ฝันดีได้เลขเด็ดว่าซั่นเถาะ ฝันว่าจั่งใดเอาเว้าความฝันให้ฟังใหม่ใหม่จักหน่อยแหน่ก่อ
เอิญผีสร้างเขาอันมา
อ๋อ
ผู้หยังดูหันน่ะ
เออ
ผู้หยัง
อ๋อ
เลยเมี่ยม
เออ
เมี่ยมผีสาวน่ะ
เออเมมผีปราสาทผีปราสาทมาบอก
ว่าผม
อ๋อมาบอกเลขเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
โอ้ผีปราสาทผีมาจากปราสาทนะครับมาบอก เลขน้องก้านะครับมาแต่เมมเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้นะครับ นี่นะครับมาบอกเลขเด็ดนี่เนาะตัวใดแน่ก่อ
เอิญครับไปครับ
สองแปด
ครับ
อ๋อแล้วก็แปดห้าเนี่ยเนาะ
ครับ
สองแปดห้านี่เนาะ
ครับ
โอ้นี่นะครับตัวเด็ดตัวดีก็คือ ผีหลอกมาจากผีปราสาทนะครับมาจากเมมเลยนะครับมาบอกเลขน้องก้า นะครับสองแปดห้านะครับ มาบอกเลขน้องก้าสองแปดห้าตัวเด่นก็คือแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อน้องก้าเพิ่นให้
ครับ
ตัวเด่นนี่แปดห้าเลยเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องสองแปดห้านะครับผู้ใด นี่นะครับสองแปดห้าเอาแนวทางเด็ดๆมาฝาก ผู้ใดมีโชคมีลาภนะครับก็อย่าลืมน้องกาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมน้องกาได้โชคได้ลาภแล้วก็ค่าขนมเนาะน้องกาเนาะ
เตือน ครับ
ฝากมาค่าขนมให้น้องกาน้ำแน่พอได้ซื้อขนมขนมกินนะครับ
เตือนของกองเฮิม
เอ่อพอได้ซื้อข้าวกินเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ เอาแนวทางเด็ดๆมาฝากนะครับ
ออกไป เตือนของกองตรงนี้
เออเออนะครับได้ซื้อข้าวกล้องกินจักหน่อยเอาขอบคุณน้องก้านะครับ
ครับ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 อะไรครับขออนุญาตเฮ้ย เรื่อยไปนั่งค่ายที่
ครับ